สวัสดีครับ เช้านี้ เก้านาฬิกาเก้าโมงเช้านะครับ วันนี้มาดู การปลูกผักหวานนะครับ พอดีได้ ต้นผักหวานนะครับ คุณแม่ให้มานะครับ ก็จำนวนเก้าต้นนะครับ ก็จะทดลองปลูกนะครับ ปลูกใต้ต้นไม้ เห็นตาม ที่มีครูบาอาจารย์แนะนำนะครับ ว่าให้ปลูก ผักหวานนะครับ กับต้นไม้ที่เป็นพี่เลี้ยงนะครับ เพื่อให้ผักหวานได้มีพี่เลี้ยง ได้ร่มเงาของพี่เลี้ยงคุมนะครับแล้วก็จะทำให้ ต้นผักหวาน นั้นนะครับ เจริญเติบโตได้ดีนะครับ วันนี้ผมก็เลยจะมา ทดลองดูนะครับว่าจะเป็นเช่นไรนะครับ ก็ พันธุ์ผักหวานนะครับได้มา ก็ได้มาจาก ปลูกโดยถุงเพาะชำนะครับ โดยการ ในถุงแม่ เพาะในถุงเพาะชำนะครับ ผมก็ก็ แม่ ยัดเม็ดมาสามต้นนะครับถุงหนึ่ง แม่กลัวไม่เกิดนะครับก็เลยยัดมาสามเม็ดมีหนึ่ง สอง แล้วก็สามนะครับ ก็แม่เพาะตั้งแต่ หน้าฝนนู้นนะครับ ได้เมล็ดมา แล้วก็ตอนนี้ราก ยาวแล้วครับ รากมัน ขดอยู่ที่ก้นถุงนะครับ ผมไม่แน่ใจว่า ถ้า ดึงรากมันขาดเนี่ยนะครับ ไม่ทราบว่ามันจะมีผลอะไรกับต้นผักหวานไหมนะครับ แต่ตามที่ผม ได้ดูความรู้ใน สื่อความรู้ต่างๆนะครับ เขาบอกว่าถ้ารากขดนี้ให้ตัดออกนะครับ เดี๋ยวรากใหม่มันจะได้แตกนะครับถ้าปล่อยไว้อย่างนี้มันจะ เจริญเติบโตไม่ดีนะครับ แล้วก็รากมันจะขดทำให้โค่นล้มได้ง่าย ผมก็เลยจะทดลองดูว่า จะ ดึงราก ของต้นผักหวานนี้ออก แล้วมันจะเจริญเติบโตไหมนะครับ ก็เลยจะลองดึงดูดึงดูนะครับ ให้ราก ให้มันแตกรากใหม่นะครับ ไม่รู้จะ รอด หรือเปล่านะครับ ก็เลยทดลองดู ก็ปลูก อันนี้ปลูก ใส่ต้นแดงนะครับ ต้นแดงก็ โตแล้วครับ พอดีได้พันธุ์ผักหวานมา คันจะปล่อยไว้นานก็รากมันจะขดเยอะนะครับ ตอนนี้ผมก็ได้ดึงรากของ ต้นผักหวานออกแล้วนะครับ ก็จะได้ลองปลูกดู นะครับ ปลูกไว้กินนะครับ ผักหวาน ครับก็ขุดหลุม พอดีกับ ต้นผักหวานนะครับ ก็ปลูกไว้ ปลูกไว้กิน เหลือก็ขายครับ แต่เน้นปลูกกินก่อนนะครับ ก็เป็นสร้างแหล่งอาหารให้เรานะครับ ไว้ให้เราได้รับประทาน ก็ผักหวาน ก็เอาไปผัด ไปต้มไปแกงได้นะครับ ผัดก็ใส่ น้ำมันหอยหรือผัด ใส่ผัก ผัดเป็นผักทำผัก ต้มจิ้มน้ำพริกก็ได้นะครับ ก็อร่อย ผักหวานนี้ราคาก็โอ้โห ราคาก็พอได้เหมือนกันนะครับ ยอดผักหวาน ก็จะลองปลูกดูครับ เป็นผักหวานป่านะครับ ไม่ใช่ผักหวานบ้าน เป็นผักหวานป่ามาจากชัยภูมินะครับ ก็ปลูก ผมปลูกได้หลาย หลายต้นแล้วครับ พอดี ก็เลยนึกขึ้นได้ว่าเออลองมา ไลค์แชร์ประชาประชาสัมพันธ์ แล้วก็ ขอความรู้สำหรับผู้ที่ มีความรู้นะครับ ก็ให้ ท่านแนะนำนะครับว่าผมทำถูกวิธีการไหม นะครับ ตอนนี้ผมก็ได้ทดลองดูก็ ไม่รู้จะ รอด หรือตายนะครับ ก็ลองปลูกดู ถ้ารอดก็ได้กินไม่รอดก็ต้องหามาปลูกใหม่นะครับ ก็ผักหวาน ป่านะครับ เอามาจากจังหวัดชัยภูมินะครับ แม่ พอดีกลับบ้านปีใหม่แล้วแม่เอามาให้ปลูกนะครับ ก็เลยมาทดลองปลูกดู ก็ ปลูกไว้เพื่อเป็นอาหารเลี้ยงครอบครัวนะครับ ก็ถ้าจะไปซื้อ มันก็พอซื้อได้ครับแต่ถ้า เราจะประหยัด เงินเพื่อเอาไว้ใช้ในส่วนที่จำเป็นนะครับ ก็เลยต้องสร้างแหล่งอาหารให้กับตัวเอง และครอบครัวนะครับ หรือถ้ามันเหลือเราก็แบ่งปัน ให้กับผู้อื่นนะครับเป็นการแบ่งปัน เป็นการสร้างภูมิคุ้มกันที่ดีให้กับ ครอบครัว ตามที่หลัก คำสอนของในหลวงรัชกาลที่เก้าได้ทรงสอนไว้นะครับ ว่าให้ ทำอะไรให้มีภูมิคุ้มกันนะครับ สำหรับ การปลูกผักหวานนี้ก็เป็นการสร้างแหล่งอาหารอีกทางหนึ่งเป็นอาหารอีกอย่างหนึ่งที่ พี่น้องทุกท่านก็ชอบรับประทานนะครับ เป็นของป่า ที่น่าจะ ได้รับความนิยมมากนะครับแล้วก็ราคาก็ค่อนข้าง สูงเหมือนกันนะครับโลหนึ่งก็หลายร้อยบาทนะครับ ก็สองสามร้อยนะครับแล้วแต่ฤดูกาลนะครับ บางช่วงก็ ราคาไม่สูงนะครับแต่ราคาก็ไม่หนีกันเท่าไหร่นะครับ ก็ ก็ลองปลูกดูครับ ท่านใด เคยปลูกแบบไหนก็แชร์กันมานะครับก็ แสดงความคิดเห็นพูดคุยกันได้ครับ เคยปลูกแบบไหนท่านปลูกแบบไหนมั่งนะครับก็คุยกันนะครับ เพราะผมเพิ่งทดลองปลูกนะครับ ท่านใดที่มีความรู้ก็ แนะนำได้นะครับ ครับ คุณพี่สมัยนะครับก็ได้เข้ามาดูนะครับคุณพี่สมัย เป็น ชาวโคก นะครับ ตอนนี้พี่สมัยได้ ครับ ก็จะขอคำแนะนำนะครับท่านใดมีความรู้ก็เข้ามาชมได้มาแนะนำได้นะครับมา ถ้าผมจบ การ ไลฟ์แล้วนะครับผมก็จะได้อ่านคอมเมนต์ของท่านนะครับมาให้ความรู้กับผมได้เพราะผมเป็นมือใหม่นะครับก็ขอคำแนะนำด้วย ครับสำหรับท่านใดที่ชอบแนวคิดนี้ก็ขอให้ท่าน กดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์กดติดตามนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ